ดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆมิตรรักพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพระบ้านแบ่งปันกับพี่ๆทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อในการเช่าบูชา พระนะคะ โทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ค่ะพี่ๆหรือว่าแอดไลน์ ID มาที่ 0614900116 ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะหากมีองค์ไหนที่พี่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่นะคะ ถูกใจพระจากทางร้านนะคะ อยากจะติดต่อเช่าบูชาก็สามารถสายด่วนสายตรงหากันได้เลยจ้ะพี่จ๋า น้องจะเน้นย้ำเลยนะ แจ้งกันในทุกคลิปทุก EP นะคะพี่ๆว่าพระน้องนะคะได้มาหลากหลายที่มานะคะ หลากหลายคณาจารย์ค่ะพี่ขาต่างที่มาต่างวาระกันเลย อยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะ เลือกชมให้ชอบดูให้ใช่นะ ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจเช่าบูชาพระจากทางร้านไปนะคะ น้องเองนำมาเปิดในราคาแบ่งปันนี้เนาะบางองค์อาจจะทราบที่บ้างค่ะพี่ ไม่ทราบที่บ้างเนาะต้องกราบขออภัยกันด้วยนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเริ่มองค์แรกรายการแรกได้เลยค่ะพี่ค่ะวันนี้เปิดพระทั้งหมด 32 รายการเลยนะ องค์แรกรายการแรกจะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ สมเด็จ ปกโพนะพี่นะ ผิวพรรณวรรณะสวยเลยค่ะพี่ขาผิวพรรณวรรณะสวยเลยนะคะ รายการนี้เนาะ ด้านข้างค่ะพี่ดูเม็ดมวลสารต่างๆนะคะ รายการนี้ขอที่ 400 บาทพอค่ะพี่ขาดึงอก 400 บาทเลยนะพี่นะสำหรับสมเด็จ รายการแรกนะ เปิดราคาสวยๆ ราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะ น้องขอที่ 400 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ สมเด็จรายการแรกนะพี่นะ ไปกันต่อรายการที่ 2 ค่ะพี่โอ้โหองค์นี้เนื้อหามวลสารสวยจัดนะพี่นะเนื้อหามวลสารสวยเลยนะ เก่าเดิมสวยเดิมจัดเลยค่ะพี่สภาพด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ เม็ดมวลสารประมาณนี้เลย หลังแหวะแบบนี้นะพี่นะ ไม่แน่ใจเรียกพิมพ์อะไรค่ะพี่ๆได้มาเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่สวยเดิมเก่าเดิมเนาะเดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะคะ รายการนี้ขอ 500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ500 บาทนะสมเด็จรายการที่ 2 ค่ะพี่ลำดับขั้นตอนการปิดพระจากทางร้านนะคะ การปิดพระกับทางร้านนะคะ พี่ๆสามารถแจ้ง EP นะคะ แจ้งลำดับตัวเลขมาให้น้องทราบได้เลยนะพี่นะ น้องอาจจะวางลำดับตัวเลขไว้ใต้พระนะพี่ และก็จะแจ้ง EP ไว้ที่หน้าคลิปนะคะพี่ๆขารายการไหนถูกใจจัดไปได้เลย ไม่ต้องรอช้านะพี่นะลำดับนี้รายการที่ 3 จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนค่ะพี่ สมเด็จพิมพ์พุทธซ้อนนะคะพี่ขาสวยเดิมเก่าเดิมสภาพดีผิวพรรณวรรณะดีเลยค่ะพี่ขาเนี่ย จัดไปได้เลยค่ะพี่ไม่ต้องรอช้านะรายการนี้แจ่มๆสวยๆเลยค่ะพี่ขาด้านหลังนะ องค์นี้รายการนี้นะคะลำดับที่3ค่ะพี่น้องขอที่500 บาทนะพี่นะ500 บาทนะพี่นะลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่4ค่ะพี่รายการนี้ได้มาเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะพี่นะน้องได้สมเด็จพิมพ์เส้นได้มา1รายการสวยๆเลยค่ะพี่จ๋า รายการนี้นะคะสมเด็จพิมพ์เส้นได้เส้นคมๆลึกๆนะพี่นะเนี่ยเส้นสวยเส้นคมลึกเลยนะพี่ รายการนี้แจ่มๆเลยพี่จ๋าใครถูกอกถูกใจนะคะรายการนี้นะคะผิวพรรณวรรณะดีเกตชนซุ้มแบบนี้อะพี่รายการนี้ขอที่500 บาทพอค่ะพี่ค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะลำดับที่4ค่ะพี่ ลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่5นะพี่นะลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่5ผิวแห้งๆเนื้อดีๆสีสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ ได้มาเดิมๆบ้านๆเลยนะพี่นะเซตนี้นะคะได้มาคะเขาเลยค่ะพี่ขาหลากหลายที่อยู่เหมือนกันนะคะ ลำดับนี้รายการนี้นะคะพี่ขานี่ ขอที่500 บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขา500 บาทนะถูกอกถูกใจรายการไหนนะคะแจ้งกันได้เลยนะคะนี่ เดิมๆเลยพี่ได้มาสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ลำดับนี้รายการนี้นะคะ ขอราคาแบ่งปันที่500เท่านั้นนะพี่นะพี่ดูผิวพรรณวันนะดูเนื้อหามวลสารต่างๆรอบองค์คือแจ่มจัดนะพี่ เห็นไหมด้านหน้านะคะเกศทะลุซุ้มเลยค่ะพี่ขารายการนี้เกศทะลุซุ้มเลยนะคะได้ไปนี่คือแบบ แจ่มใจเลยอะพี่ ลำดับนี้เนาะ รายการที่5นะคะไปกันต่อรายการที่6ค่ะพี่ลำดับที่6นะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์ล่ำๆนะคะพี่ ฐานแซมขึ้นมานะพี่นะสมเด็จองค์ล่ำๆฐานแซมตรงนี้เนาะสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะพี่โอ้โหองค์นี้เก่าก่อนจัดเลยอะพี่ สวยจัดชัดเจนค่ะพี่ค่ะสภาพดีผิวดีเนื้อดีเลยอะ ผิวพรรณวรรณะสวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ค่ะรายการนี้เนาะ พี่ๆมิตรรักพระเครื่องท่านใดถูกอกถูกใจรายการนี้นะคะจัดไปไม่ต้องรอช้ากันเลยค่ะพี่ องค์นี้คือสวยแจ่มเลยพี่อ๋าสวยเดิมเก่าเดิมนะสภาพดีเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ๆค่ะองค์นี้รายการนี้นะลำดับที่6ค่ะพี่เป็นสมเด็จพิมพ์ ฐานแซมแบบนี้เก่าก่อนเลยนะคะพี่ค่ะลำดับนี้รายการนี้นะคะน้องขอเบาๆแบ่งปันพี่ๆนะคะขอที่500บาทพอค่ะพี่สมเด็จรายการที่6นะคะพี่ค่ะ ไปกันต่อที่สมเด็จรายการที่7ค่ะพี่ค่ะองค์นี้โอ้โหสวยแจ่ม รับรองได้เลยว่าถูกอกถูกใจกันแน่นอนค่ะพี่ สวยขึ้นแบบนี้เลยนะพี่นะเกศทะลุซุ้มเลยค่ะพี่จ๋าเกศทะลุซุ้มเลยนะ สวยจัดค่ะพี่ค่ะสวยจัดชัดเจนเลยค่ะพี่เห็นแล้วไม่ผิดหวังเลยนะคะพี่ค่ะ ลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆขอที่500บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะ500บาทนะให้กันในราคาแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆมิตรรักพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ เพื่อทุกอกทุกใจอยากจะเช่าบูชาไปเนาะรายการนี้สวยแจ่มเลยค่ะพี่ขอที่500บาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่8ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะองค์นี้ผิวสวยนะพี่นะผิวพรรณวรรณะดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ ผิวพรรณวรรณะเนื้อหามวลสารแน่นปักแบบนี้ค่ะพี่ ไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะได้ไปตรงปกแน่นอนค่ะ พระทางร้านนะคะส่งเร็วส่งไวส่งของทุกวันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ชอบรายการไหนถูกอกถูกใจรายการไหนนะคะจัดกันไปได้เลยไม่ต้องรอช้านะพี่นะ สำหรับองค์นี้รายการนี้นะพี่นะสมเด็จปกโพรายการที่8นะคะขอราคาแบ่งปันพี่ๆมิตรรักทุกท่านอยู่ที่500บาทเช่นกันค่ะพี่ขา500บาทเนาะวันนี้เปิดพระสมเด็จอยู่9รายการนะพี่นะชอบรายการไหนอย่าลืมแจ้งลำดับกันมานะพี่นะ ไปกันต่อรายการที่10ค่ะพี่รายการที่10นะคะ โอ้โหองค์นี้สวยเก่าสวยเดิมนะพี่นะผิวพรรณวันนะสวยสดงดงามจังเลยค่ะพี่ ได้ไปรับรองพี่ๆถูกอกถูกใจเลยจ้ะ เห็นไหม ผิวดีเนื้อดีค่ะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วตัดสินใจไปได้เลยนะคะเลือกดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆนี่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความศรัทธา ของแต่ละบุคคลนะพี่นะ พี่ท่านใดนะคะถูกอกถูกใจรายการไหนนะคะก็ขึ้นอยู่ที่บุคคลนั้นๆนะพี่นะ ลำดับต่อไปรายการที่10เป็นพระขุนแผนค่ะพี่ขุนแผนเนื้อดินนะกุบ้านกลางค่ะพี่ขา พระขุนแผนกุบ้านกลางนะคะ รายการนี้ค่ะพี่ สวยแจ่มเลยนะพี่นะขอที่400บาทพอค่ะพี่ขาสวยแจ่มเก่าเดิมแบบนี้นะคะและพี่ดูคราบความเก่าความเดิมนะพี่สภาพดีผิวดีเลยนะคะเก่าๆเดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับที่10นะคะลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่11ค่ะพี่เป็นพระกำแพงซุ้มกรนะคะพระซุ้มกอเก่าๆนะพระเนื้อดินกุกเก่าแบบนี้นะพี่นะ สภาพองค์ก็โห เดิมๆประมาณนี้เลยค่ะพี่ค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ เนื้อหามวลสารด้านหน้าด้านข้างด้านหลังคือแจ่มแจ่มจัดค่ะพี่จ๋า สวยสดงดงามเลย พี่ๆท่านใดว่างเว้นเสร็จสิ้นภารกิจเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอน้องได้ยาวๆเลยนะพี่นะน้องลงคลิปทุกวันค่ะพี่อาจจะลงช่วงเวลานะคะ สายๆบ้างเช้าๆบ้างนะพี่นะอยู่ที่คุณภาพอินเทอร์เน็ตด้วยบางทีเนาะ อ่ะ รายการนี้นะคะเก่าจัดค่ะพี่เนื้อหาดีจัดเลยลำดับที่11นะคะพระเนื้อดินค่ะพี่ขอที่500บาทนะคะ ต่อไปเป็นพระคงลำพูนค่ะพี่ขาพระเนื้อดินพระคงลำพูนสภาพหน้าสึกเก่าแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะพี่ๆค่ะ เนื้อหามวลสารด้านหลังคือสวยๆเลยค่ะพี่ขาเนื้อหาแจ่มๆสวยๆแบบนี้เลยเนาะได้ไปนะคะรายการนี้น้องบอกได้เลยพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนได้ไปถูกใจแน่นอนค่ะทางร้านส่งเร็วส่งไวนะคะส่งจริงส่งเร็วส่งไวส่งของทุกวันนะพี่นะ ลำดับรายการนี้นะคะรายการที่12นะพี่ขอที่500บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะ500บาทนะ ลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่13ค่ะพี่ ปิดตาหลวงพ่อเชยนะคะ เปียกทองด้านหน้าแบบนี้ค่ะพี่ค่ะปิดชาหลวงพ่อเชิดเปียกทองด้านหน้านะคะด้านหลังค่ะพี่สวยสดงดงามค่ะพี่รายการนี้เนื้อหามวลสารดีนะคะผิวพรรณวัณณะต่างๆสวยสดค่ะพี่ลำดับนี้รายการนี้นะคะเดี๋ยวขอแบ่งปันที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา400บาทเนาะปิดตาสวยๆเดิมๆชุบลักทั้งองค์ค่ะพี่เปียกทองด้านหน้าด้วยนะ ไปกันต่อรายการที่14ค่ะพี่นี่รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินบอกเลยต้องมีติดไว้นะคะมีติดไว้ทุก EP จริงๆค่ะพี่เพราะว่าค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยนะคะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ ปลายคางค่ะพี่ไม่ถุนเมตตาสันจมูกต่างๆค่ะพี่โอ้โหสวยสดจริงๆค่ะพี่ค่ะ องค์นี้นะคะได้มาไม่ผิดหวังเลยนะคะพี่จ๋าพี่ๆได้ไปถูกใจแน่นอนนะคะลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆน้องขอราคาแบ่งปันที่800บาทเท่านั้นค่ะพี่ขารูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินน้องขอ800บาทนะคะ ไปกันต่อที่ลำดับที่15ค่ะพี่ไหน พิมพ์นี้ก็สวยคมเลยค่ะพี่ขา ใต้ฐานค่ะพี่ๆรอยตัดช่อสวยสดเลยนะพี่นะสวยเดิมเลยอะลำดับที่15นะพี่นะบอกเลยแล้วได้2องค์นี้ไปพี่ๆถูกใจค่ะพี่จ๋าลำดับที่14กับลำดับที่45ลำดับที่15นะคะขอองค์ละ800บาทเท่านั้นค่ะพี่800บาทนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นพระกิ่งห่มจีค่ะพี่ลำดับที่16นะกิ่งห่มจีฤดูหนาวนะคะ พระกิ่งปวเรศพระนครนะคะ หลังปั๊มโค้ดแบบนี้ค่ะพี่ขานี่ สภาพเก่าเดิมสวยเดิมแล้วองค์นี้กิ่งดังฟังชัดเลยนะพี่นะกิ่งฤดูหนาวกิ่งดังเสียงดังฟังชัดเลยค่ะพี่ บอกได้เลยเห็นไหมพี่นะได้ไปไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับรายการนี้นะคะพระกิ่งห่มจีค่ะพี่ หน้าสวยเส้นลึกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ พระกิ่งฤดูหนาวของเราเนาะพี่ๆลำดับรายการนี้นะคะน้องขอแบ่งปันพี่ๆเลย ใต้ฐานจานชัดเจนแบบนี้ด้วยนะพี่นะได้ไปใต้ฐานจานชัดเจนเลยรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่600บาทค่ะพี่ขาพระกิ่งห่มจีนะคะกิ่งฤดูหนาวน้องขอที่600บาทนะพี่นะลำดับรายการนี้นะคะลำดับที่16ค่ะพี่ ไปกันต่อลำดับที่17นะคะพี่ๆค่ะลำดับที่17นะ จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อไปรุ่นแรกค่ะพี่ รุ่นแรกหายากเลยนะพี่นะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อไปรุ่นแรกรุ่นหายากเลยนะพี่นะนี่ รายการนี้นะคะ เก่าเดิมสวยเดิมจริงๆค่ะพี่รูปหล่อร้อยองค์หลวงพ่อแปะรายการนี้เนาะลำดับที่17นะคะพี่คะ เดิมๆเลยพี่คาบแน่นปักเลยนะพี่นะลำดับนี้รายการนี้นะคะ รับรองได้ไปไม่ผิดหวังกันเลยค่ะพี่สำหรับรายการนี้ของหลวงพ่อไปนะคะลำดับที่17ขอที่600บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600บาทนะคะ <coughs> ลำดับต่อไปรายการที่18จะเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่ทวดค่ะพี่ ลมดำเรียบร้อยหลัง อักขระนะคะ หลังข้อความแบบนี้เนาะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เดิมๆสวยๆเลยค่ะพี่จ๋าเดิมๆสวยๆเลยเนาะ ลำดับรายการนี้นะคะ ขอเบาๆแบ่งปันเลยค่ะพี่ดูใต้ฐานค่ะ ลำดับรายการนี้นะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทวดลำดับที่18นะคะน้องขอที่500บาทค่ะพี่คะลำดับต่อไปรายการที่19นะพี่นะลำดับต่อไปรายการที่19จะเป็นรูปหล่อลอยองค์พระพุทธชินราชค่ะพี่ รูปหล่อลอยองค์พระพุทธชินราชองค์นี้นะคะพี่หาใต้ฐานปั๊มโค้ดมาเนาะ สวยสดงดงามค่ะพี่ผิวพรรณวรรณะต่างๆนะคะสวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ขาลำดับรายการนี้นะคะพี่ๆขอแบ่งปันให้กับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะขอที่500บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ ลำดับรายการนี้นะคะ พระพุทธชินราชค่ะพี่ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพลิกก้มหาของ ลำดับรายการนี้นะพี่นะขอที่500 บาทนะพี่นะ500 บาทนะคะไปกันต่อรายการที่20ค่ะพี่ เป็นตะกรุดนะคะ นี่ตะกรุดใบลานนะพี่นะถักปิดหน้าปิดท้ายแบบนี้เลยปิดหัวปิดท้ายนะพี่นี่ และรอยจานแน่นๆเต็มดอกเลยค่ะพี่จ๋า สวยจัดค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะคะลำดับที่20ค่ะพี่ขอที่400 บาทค่ะพี่ค่ะ400 บาทนะไปกันต่อรายการที่11จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ค่ะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทวดนะคะด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะคะ หรือว่าหลวงพ่อทิมค่ะพี่ ด้านข้างค่ะพี่ค่ะลำดับรายการนี้นะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อทวดนะคะลำดับที่21ขอที่400 บาทค่ะพี่ค่ะ ไปกันต่อลำดับที่22นะคะจะได้มาเป็นพระยอดขุนพลค่ะพี่ เนื้อชิ้นเก่านะคะเนื้อชิ้นเก่าๆสวยๆเลยพี่ค่ะ ลำดับนี้นะคะรายการที่22ค่ะพี่เป็นพระเนื้อชิ้นเก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะพี่หารายการนี้พระเนื้อชิ้นเก่านะพระกุกเก่านะพี่ลำดับรายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่ๆที่500พอค่ะพี่ขาลำดับที่12น้องขอ500พอเลยเนื้อชิ้นเก่าเก่าเดิมๆสวยๆเดิมๆค่ะพี่เป็นพระกุพระเก่านะ นี่ลำดับรายการนี้นะคะ ไปกันต่อรายการที่13ค่ะพี่นี่ได้มาเป็น2องค์คู่กันแบบนี้นะคะรายการที่23จะเป็นพระหูยานกูเก่าลพบุรีค่ะพี่ พระหูยานนะคะ กูเก่าลพบุรีลำดับที่ 23 นะคะ พี่ขาขอที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา 500 บาทเนาะลำดับต่อไปรายการที่ 14 ค่ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เม็ดหูเม็ดตาสันจมูกคมๆแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า ด้านข้างค่ะพี่ดูเส้นรอยตัดด้านข้างสวยจัดนะพี่นะ ด้านหลังนะคะอักขระข้อความเห็นกันคมจัดชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ ลำดับรายการนี้นะคะ รายการที่ 24 ค่ะพี่ขอที่ 400 บาทพอค่ะพี่ค่ะ 400 บาทเนาะ ไปกันต่อรายการที่ 25 ค่ะพี่รายการที่ 25 นะคะ จะเป็นเจ้าคุณ พระสุเมธาจารย์นะคะ ปีพ.ศ. 2404 ถึง 2476 ค่ะพี่ พระครู สุเมธาจารย์นะพี่นะ หลังจานแบบนี้เลย หลังยันนะคะอักขระเส้นสายคมกริบเลยค่ะพี่ขารับรองได้ไปถูกใจพี่ๆนะคะพี่ขาทางร้านส่งของตรงปกแน่นอนนะคะลำดับรายการนี้นะ ขอที่ 400 บาทค่ะพี่ค่ะ 400 บาทนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 5 ค่ะพี่เป็นพระ หลวงปู่หมุนรุ่นหนึ่งนะคะพี่ขาโค้ดชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เม็ดลูกประคำคมชัดค่ะพี่ ริ้วหน้าผากริ้วจีวรนะคะ เม็ดหูเม็ดตาต่างๆค่ะพี่ขา หลวงปู่หมุนนะคะหลังอักขระหลังข้อความแบบนี้เลยค่ะพี่ เหรียญรูปเหมือนหลวงปู่หมุนนี่คือผิวพรรณวรรณะสวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ค่ะ ลำดับที่ 26 นะคะ ไปกันต่อลำดับที่ 27 ค่ะพี่จะเป็นเหรียญธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมค่ะ เลี่ยม พลาสติกนะคะเลี่ยมกรอบกันชำรุดให้เรียบร้อยนะคะปีพ.ศ. 2482 ค่ะพี่จ๋า เหรียญธรรมะค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะลำดับรายการนี้นะลำดับที่27ค่ะพี่ ลำดับนี้นะคะรายการที่27ขอที่400บาทพอค่ะพี่ขาไปกันต่อที่เหรียญพายกระซิบค่ะพี่ลำดับที่18นะคะเหรียญเก่าๆสวยๆนะพี่นะเหรียญพายกระซิบนี่ขึ้นอยู่ที่ความชอบความศรัทธาเลยพุทธคุณก็คืออย่างที่ทราบกันดีเลยค่ะพี่ขาแล้วสวยเดิมนะคะสภาพเหรียญผิวดีเลยนะ นี่ประมาณนี้ค่ะพี่จ๋าได้ไปรับรองถูกใจแน่นอนนะคะพี่จ๋าลำดับรายการนี้เนาะลำดับที่18ค่ะพี่เหรียญพายกระซิบน้องขอที่400บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ขา ลำดับที่29จะเป็นพระเนื้อผงนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ สภาพคือเก่าเดิมสวยเดิมเลยค่ะพี่ ลำดับที่29นะคะไปกันต่อลำดับที่30ค่ะพี่นี่เลย เป็นเหรียญเนื้อเก่านะคะเนื้อชินเก่าหลังปิดตานะพี่นะ ยัน5ตัวแบบนี้ค่ะพี่ ยัน4ค่ะพี่กราบขออภัยหลังยัน4นะคะเหรียญนี้เนาะ ลำดับรายการนี้ค่ะพี่ พระเหรียญหลังยัน4นะคะรายการนี้นะคะน้องขอเบาๆแบ่งปันพี่ๆที่400บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ400บาทนะลำดับต่อไปรายการที่31จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะเป็นเหรียญลมดำปี 2500 ค่ะพี่รายการนี้จะเลี่ยมให้เรียบร้อยนะคะแต่เลี่ยมจะชำรุดสึกหรอตามสภาพการใช้งานนิดนึงนะพี่นะ ลำดับรายการนี้นะคะลำดับที่31ค่ะพี่ไปกันต่อรายการที่32ค่ะพี่ค่ะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เหรียญจอบเล็กนะพี่นะหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้นะคะสภาพเก่าเก่าเก่าสวยๆเลยค่ะพี่นี่ ลำดับรายการนี้นะคะ ขอที่400พอค่ะพี่ขาขอที่400พอเนาะแบ่งปันพี่ๆมิตรรักทุกท่านรายการละ400นะคะ รายการนี้นะ สำหรับวันนี้ EP นี้นะคะ ช่องพระบ้านแบ่งปันนะคะ ได้หยิบพาพี่รับชมกันครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วนะคะ32 รายการจุกๆเลยค่ะพี่ขา32 รายการสวยๆเลยนะ ได้มาเป็นพระบ้านๆสวยๆเลยนะพี่นะลำดับต่อไปนะคะ ใครอยากเช่าบูชานะคะ สามารถโทรโดยตรงมาที่เบอร์ 0614900116 พี่ๆหรือว่าพี่ๆจะ add ไลน์ ID มาที่ 0614900116 ได้เลยนะคะ เบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้เลย รายการพระบ้านแบ่งปันวันนี้ EP นี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะพี่ แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ กราบสวัสดีพี่ๆมิตรรักพระเครื่องทุกท่านค่ะ